ร้านนี้ก็ คอนเซปต์อะไรฮะคอนเซปต์อะไรครับร้านนี้
คอนเซ็ปต์อะไรดี
อ่ะ
มีทุกสิ่งให้เลือกสรรนะครับตั้งแต่หลักร้อยหลักแสน
อ่า
เชิญนะครับ
แล้วตอนนี้ลายอะไรที่เป็นแบบกระแสฮะที่ร้าน
ผมให้เป็นไอ้นี่ดีกว่าอะไรนะปิกัสโซ
เนวาน่า
อุ้ย
เป็น L7
นี่เหรอ
เปิดอยู่ 250,000
คน250,000 บาท มาคุยสิครับอันนี้เอาเนวาน่า
ใช่ครับเป็น L7 ในวันหน้าครับ
อธิบาย
สวยและหายากลิขสิทธิ์ Official ต่อปีครบครับผม
เพราะอะไรมันถึง200,000ฮะ
มันหายากอันดับแรกเลย
นอกจากคำว่าหายาก
เป็นที่นิยมของทั่วประเทศมันไม่ใช่แค่ทั่วประเทศทั่วโลก
อืม
มากกว่า
อุ้ยลายดี
ลายดีลายดีมาก
ยังไม่เคยเห็นนะ
ครับผม สวยมาก
โอ้ หาได้ยังไงอ่ะ
คุณนานมากแล้วนะ
อ๋อเหรอ
นานมากแล้วก็เก็บไว้นานมากแล้วด้วย
โอ้สวยตัวนี้แหละไอเทม
ใช่ครับผม
แต่ตัวนี้อนาคตเป็นไงฮะจะ
โอ้ย
สูงขึ้นกว่า 200,000นะ
สูง สูงขึ้นกว่าทั้งราคาแล้วก็หายากกว่าเดิมด้วยสภาพด้วย
โอ้ ขนลุก โอ้พระเจ้า โอ้ลายสวยลายสวยเออ
ครับผม
แล้วลายไหนในร้านที่แบบว่า ราคาจะตก
ได้หรออย่างนี้จะขายได้ราคาจะตกเหรอครับ
มีไหมมีไหม เออราคาจะตกควรจะรีบรีบขายอะไรเงี้ย
ตัวนี้เท่าไหร่ตกเหรอ
มีไหมมีไหมอนาคต
ผมพูดยากเลยว่ะจริงๆที่ราคาจะตกอะเพราะผมว่าวงการวินเทจตอนนี้มันคึกคืนมากๆพี่ก็มาทุกปีก็น่าจะพอมองออก
อ๋อคือคืน อ่าฮะ
จริงๆนะ มันคึกคืนแล้วมัน worldwide อ่ะ
โอเค
มันยากอะผมว่าที่จะตกมันยากยากมากๆครับ
อืมอืม
มีแต่จะซื้อเข้าหาซื้อเข้าไม่ได้
ใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้ ต่างชาติโกย
ใช่
โกยเสื้อไปหมดละ
ใช่ต่างชาติเป็นฝ่ายโกยเสื้อคนไทยชั่วโมงนี้เป็นฝ่ายโกยเงิน
อืมโอเค
เดี๋ยวเราพอเราเสื้อเราหมดประเทศเราก็ต้องไปซื้อกับเขาคืนคือเก่าเป็นวัฏจักรครับ
อ่าฮะ ได้เลยอ่ะ ฝากบอกถึงดูอยู่หน่อยว่า เราควรจะต้อง
เล่นก็
เล่นยังไง ให้รอด
เล่นเถอะจริงๆผมว่านะหลักผมให้เลยนะ 70-80% ที่เล่นแล้วรอดนะไม่ว่าจะหน้าผ้าไหนนะครับผม ประมาณนั้นครับผม
อืม
เล่นรอดทุกหน้าผ้าผมคิดว่านะครับ